รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน
สลามอะลัยกุม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับมิติที่หลากหลายของจังหวัดนราธิวาส ผมวังอิรวันมะโน เป็นผู้ดำเนินรายการครับ อำเภอสุขิรินครับเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่สำคัญของจังหวัดนราธิวาสครับที่คุ้มค่าแก่การมาเยือนแน่นอน ด้วยเสน่ห์ของศิลปะวัฒนธรรมประเพณี และก็เอกลักษณ์ประจำถิ่นครับทำให้ผู้คนที่มาเยี่ยมเยียนณสถานที่แห่งนี้มีความหลงใหลด้วยเสน่ห์ที่หลากหลายของอำเภอสุขิรินครับ
สุขิรินคืออำเภอหนึ่งของจังหวัดนราธิวาสที่มีเสน่ห์ของธรรมชาติ ประเพณีรวมไปถึงวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น หากใครได้มาสัมผัส ต่างก็หลงไหลในเสน่ห์ที่หลากหลายของอำเภอสุขิรินแห่งนี้ มิติใหม่ในวันนี้เราอยู่กับน้องหวัง ที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับสุขิรินในแง่มุมต่างๆที่น่าสนใจ ทั้งสถานที่ท่องเที่ยว วิถีชีวิตรวมไปถึงประเพณีที่มีแค่ที่สุขิรินที่นี่ที่เดียวครับ
ทะเลหมอกเขาน้ำใสแห่งนี้ครับถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในมิติใหม่ของจังหวัดนราธิวาสครับเพราะเป็นการผสมผสานกันระหว่างธรรมชาติกับกลุ่มเยาวชนในชุมชนครับทำให้เกิดการสร้างคุณค่าให้กับสถานที่แห่งนี้ครับ
ทะเลหมอกเขาน้ำใส คือสถานที่หนึ่งที่เป็นจุดแลนด์มาร์คของสุขิรินเหมาะแก่การมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ อากาศที่บริสุทธิ์ และเย็นสบายตลอดทั้งปี ได้ชมหมอกที่ปกคลุมเทือกเขา เห็นวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา นอกจากนี้แล้ว สุขิรินยังมีอีกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านในพื้นที่ต่างให้ความเคารพและศรัทธา อยากรู้ว่าสถานที่นั้นคือที่ไหน และคนชุมชนนั้นบูชาเรื่องอะไร เราตามน้องหว่างไปพร้อมๆกันเลยครับ
ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวอำเภอสุขิรินครับเป็นสถานที่ที่ชาวไทยเชื้อสายจีนและชาวมาเลเซียได้เข้ามากราบไหว้เคารพและสักการะครับและในทุกๆปีครับจะมีการจัดงานสมโภชเจ้าแม่อย่างยิ่งใหญ่ณสถานที่แห่งนี้ที่อำเภอสุขิรินด้วยครับ
ศาลเจ้าแม่โตโมะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของสุคิริน เป็นสถานที่เคารพสักการะของชาวไทยเชื้อสายจีนจากทุกสารทิศและนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ที่แวะเวียนมากราบไหว้ขอพร เราไปสอบถามสินแสวิโรธผู้ดูแลศาลเจ้าแม่โตโมะแห่งนี้กันครับ ว่าที่นี่มีความสำคัญกับคนในพื้นที่อย่างไรบ้างครับ
เริ่มต้นเนี่ยจากกลุ่มแสวงโชคที่มาหาทองคนจีนเนี่ยเข้ามาทางมาเลเซีย แล้วก็มามายุคที่ก่อนสงครามโลกฝรั่งเศสเข้ามาสัมปทานทำทอง ทีนี้มีมีหัวหน้าคนงานฝรั่งเศสเนี่ยเข้าเกี่ยวโยงกับเจ้าแม่ก็คือมีความศรัทธา อัญเชิญเจ้าแม่ตั้งศาลตั้งอะไรขึ้นมา เหมือนกับร่างทรงแบบนั้นอ่ะ ทีนี้คนรุ่นนั้นเนี่ยพอจะหาทองก็มาเซ่นเจ้าแม่ แล้วพอเจ้าแม่บอกว่าตรงนี้ขุดได้ตรงนี้เจอตรงนี้ คนก็เริ่มเชื่อเริ่มศรัทธา ก็มาบนบานศาลกล่าวแล้วพอได้ก็มาแก้บน ก็มันก็ชื่อเสียงมันก็เริ่มไปไกลไปไกล การร่อนทองในปัจจุบันเนี่ยเหมืองถูกปิดแล้ว ก็ชาวบ้านก็ยังหาอยู่ แต่ว่าใช้วิธีในการล่อนล่อนล่อนด้วยมือ ทางการเขาไม่ไม่ไม่ให้ใช้เครื่องจักร เป็นความโชคดีของคนพื้นที่มากเลย ฤดูเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวได้รายวันกรีดยางบ้าง แล้วก็พอหมดแล้วก็ยัง หาทองได้อีก ผมว่าเป็นความโชคดีธรรมที่ธรรมชาติว่าให้ไว้นะ หมอกที่อื่นดูได้เป็นฤดู แต่ที่นี่ดูได้ทุกทั้งปี แล้วก็เป็นป่าที่สมบูรณ์
ปัจจุบันที่เมืองสุคิรินนั้นยังคงมีการประกอบอาชีพร่อนทองในลำธาร เนื่องจากอดีตพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่แห่งเหมืองทองคำที่ธรรมชาติได้สรรสร้าง ทำให้ปัจจุบันคนในชุมชนนั้น ได้มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย พึ่งพาอาศัยกับทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่แห่งนี้ นอกจากธรรมชาติที่สวยงาม และวิถีชีวิตที่น่าสนใจของสุคิรินแล้ว ที่นี่ยังมีประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์และถูกจัดขึ้นที่เดียวในภาคใต้ เราตามน้องหวังไปพูดคุยกับนายกอบตภูเขาทอง นายมนัสตั้งใจ ที่จะเล่าถึงประเพณีนี้กันดีกว่าครับ ว่าคือประเพณีอะไร มีที่มาและความสำคัญอย่างไรกับคนในพื้นที่ ไปกันเลยครับ
ท่านนายกครับที่มาที่ไปของคนจากภาคอีสานเนี่ยครับที่มาย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่เนี่ยมีที่มาที่ไปเริ่มจากอะไรครับ
รัฐบาลนะครับในในยุคนั้นนะครับมีการจัดสรรที่ดินนะครับในในอำเภอสุขิรินนะครับเป็นพื้นที่ภูเขานะครับแล้วก็ไม่มีไม่มีชาวบ้านอยู่ ก็เลยมีแนวนโยบายว่าให้พ่อแม่พี่น้องในภาคอีสานนะครับได้มามาอยู่อาศัย
ทราบมาว่าที่นี่เนี่ยมีประเพณีบุญบั้งไฟหนึ่งเดียวในของภาคใต้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับคือเดิมๆครับพี่น้องที่ย้ายมาจากอีสานนะครับเมื่อเมื่อเข้ามาอยู่ปีปีสองปีครับก็เริ่มปักหลักปักฐานได้ก็คือก็ได้เอาประเพณีบุญบั้งไฟครับซึ่งเป็นประเพณีของ พ่อแม่พี่น้องชาวชาวภาคอีสานนะครับมาจัดขึ้นที่ภูกระทองครับจัดขึ้นในปีประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ช่วงนั้นพอหลังจากนั้นก็หมู่บ้านก็ขยายขึ้นก็เวียนไปอีกเจ็ดหมู่บ้านที่เหลือครับ
กลุ่มผู้คนที่มาร่วมงานเนี่ยครับส่วนใหญ่จะเป็นจากในพื้นที่หรือว่ามีนอกพื้นที่เข้ามาด้วยครับ
ครับ คือคือมาหมดเลยครับทั้งทั้งในในพื้นที่แล้วก็มีนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดนะครับทางมาเลเซียก็ได้ได้เข้ามาแล้วก็ได้เข้ามามามาเที่ยวมามาเยี่ยมเยียนเราอยู่ในช่วงงานบั้งไฟครับงานบุญบั้งไฟเดิมๆก็เป็นงานบุญไฟที่จัดภายในในในหมู่บ้านในตำบลนะครับจนกระทั่งมาปัจจุบันนะครับการจัดงานบุญไฟถือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับมีหน่วยงานในพื้นที่นะครับทุกหน่วยงานนะครับได้ได้เข้ามาช่วยในการจัดงานซึ่งทำให้งานจากเดิมที่จัดกันหนึ่งวันหนึ่งคืนก็ช่วงหลังนี้ก็สามวันสามคืนนะครับงานงานบุญไฟครับถือเป็นเป็นงานของจังหวัดอยากเชิญชวนนะครับเรามีปฏิทินที่ชัดเจนนะครับในช่วงอาทิตย์ที่สองของเดือนมิถุนายนนะครับถือว่ามามาท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอสุรินทร์ด้วยแล้วมางานบุญบั้งไฟด้วยครับจะได้สองอย่างเลยนะครับ
จะเห็นได้ว่าที่อำเภอสุขิรินนั้นมีความผสมผสานทางด้านธรรมชาติ ประเพณี และวิถีชีวิตที่หลากหลาย รวมเอาไว้ได้อย่างลงตัว จากผู้คนต่างพื้นที่มารวมตัวกันเป็นหนึ่ง ร่วมกันสร้างวิถีชีวิตที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต วัฒนธรรม และธรรมชาติที่น่าสนใจของอำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาสครับสำหรับตอนต่อไปนั้นเราจะพาทุกคนไปที่ไหน ติดตามชมได้ในรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ
ติดตามชมรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน ในตอนน้ำใสรักใต้ กลุ่มเยาวชนบ้านน้ำใสที่เกิดขึ้น ให้เยาวชนในพื้นที่ได้มีกิจกรรม เพื่อห่างไกลจากยาเสพติด ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบ ห้า รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ห้า ดอท เน็ต